ามนะ
อันนี้ครอบครอบครัวหยกจูเนียร์
สวัสดีครับผม ดากอนฟาร์มควายไทยครับ วันนี้นำหยกมังกรเป็นลูกชายหยกจูเนียร์มาโชว์ในงานนะครับ ซึ่งหยกมังกรตอนนี้อายุสองปีห้าเดือนเต็มนะครับ กับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับ
ตัวต่อไปครับเชิญครับ
หยกไพลินครับ เกิดจากเมืองอุบล
อาจารย์หนิงนะครับ
ครับผมอ่าสิบแปดเดือน ครับผม อ่า หยกจูเนียร์ เป็น ควายเก่าผมเกิดจากเมืองอุบล ครับน้องสมเกียรติ อยากได้ก็ให้มา ทุกวันนี้ก็อยู่ที่อุดรครับ ดูลูกๆต่อไปครับ ว่าจะยังไงอ่าแนะนำต่อไปครับ
เป็นหน้าที่ที่สำคัญ
ครับยอดมณีครับลูกหยกจูเนียร์แม่โชคแม่โชคเป็นแม่ควายให้ลูกดีของเดลนีฟาร์มนะครับปัจจุบันอยู่ที่คอกศรีหาสมบัตินะครับก็ ยอดมณีเป็น ลูกควายในสังกัดของเสี่ยพร้าวยอดมณีตัวหนึ่งที่ ดูแล้วน่าจับตามองมากๆเป็นลูกหยกจูเนียร์อีกตัวหนึ่งครับขอบคุณครับ
ตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไรครับทองคำทองคำ เจ้าทองคำ
ตัวนี้ก็เป็นหยกสยามนะครับเป็นลูกชายของหยกจูเนียร์
แล้วช่องทาง
ตอนนี้ก็
ที่
ฟันน้ำนม
ไม่ว่าจะเป็น
สูงเกินร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวตัวที่ผมจูงก็คือหยกราชันตัวนี้ แม่เขานะฮะสูงร้อยยี่สิบเอ็ดเซนติเมตร นะครับ ก็ อายุก็ตอนนี้ก็ ขวบกว่าๆนะครับก็อยู่ฟันน้ำนมสูงเกินร้อยสี่สิบครับ
ติดต่อได้ที่กองไฟ
ครับผม
แล้วก็
ยาควายยาวัว ตราพระราม ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยเจริญอาหาร ยาประสาทน้ำนม ตราพระราม ช่วยเสริมสร้างน้ำนมแม่วัวแม่ควาย ยาบำรุงครรภ์ ตราพระราม ช่วยบำรุงลูกวัวลูกควายในท้อง